บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อย่าดูถูกดุอาบทนี้เป็นดุอาที่ผมเชื่อว่าหลายคนท่องจำอยู่ในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์โดยเฉพาะคนที่ไปทำฮัจญ์หรือว่าทำอุมเราะห์ก็ตามมันเป็นดุอาตัวบทจากอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรากล่าวเป็นประจำสม่ำเสมอโดยเฉพาะขณะตะวาฟในโค้งสุดท้ายระหว่างมุมรุกนุนยามานีกับมุมหินดำเนี่ยให้กล่าวดุอาบทนี้นั่นคือดุอาที่ว่าร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกีนาอาซาบันนาร์ความหมายคือโอ้ผู้อภิบาลของพวกเราได้โปรดประทานความดีงามใดก็ตามให้กับพวกเราในโลกนี้และโปรดประทานความดีงามใดให้แก่พวกเราในโลกหน้าและโปรดปกป้องพวกเราให้พ้นจากไฟนรกด้วยเถิดดุอาบทนี้เนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าอูลาอิกะละฮุมนะซีบุมิมมากะซะบู คนเหล่านี้ที่ดุอาดังกล่าวเนี่ยเขาจะได้รับตามที่เขาได้ขวนขวายนะซีบุนมินมากะซะบู หมายถึงว่าเขาต้องการความดีงามในโลกนี้ ก็จะได้รับและต้องการความดีงามในโลกหน้าใดเนี่ยก็จะได้รับและได้รับการปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากไฟนรกตามปริมาณการกระทำของเขาตามเนื้อหาของดุอาดังนั้นดุอาบทนี้เป็นดุอาที่มุสตะญาบตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอันนี้คือเรื่องแรกนะ เรื่องที่สองที่บอกว่าอย่าดูถูกดุอาบทนี้เนี่ยเพราะว่าครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมมี3เรื่องเรื่องที่สองก็คือท่านนบีได้ไปเยี่ยมซอฮาบะห์คนหนึ่งที่เขาป่วยในหะดีษบอกว่าเหมือนกับลูกนกที่ไร้เรี่ยวแรง คือไม่มีกำลังไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะนบีก็สังเกตเขาเนี่ยผิดปกติก็เลยถามว่าท่านไปดูอาอะไรหรือเปล่า เขาก็บอกว่าใช่ฉันเนี่ยดูอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้อัลลอฮฺหากพระองค์ได้กำหนดให้ฉันจะถูกลงโทษในโลกหน้า นะฮะดังนั้นได้โปรด ให้การลงโทษของพระองค์เนี่ยมันเกิดกับฉันในโลกนี้เพื่อฉันจะได้ไม่ถูกลงโทษในโลกหน้าด้วยเถิด ท่านนบีบอกว่าซุบฮานัลลอฮ์ท่านไม่สามารถจะรับได้หรอก การลงโทษของเราจะเป็นโลกนี้หรือโลกหน้าเนี่ยไม่สามารถจะรับได้ทำไมไม่ขอดุอาบทนี้ล่ะก็คือร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะ วะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกินาอาซาบันนาร์เพราะเป็นดุอาที่ขอความดีงามทั้งในโลกนี้และขอความดีงามทั้งในโลกหน้าและสำคัญก็คือให้อัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากไฟนรกความหมายก็คือให้ได้เข้าสวรรค์โดยที่ไม่ต้องผ่านนรกนั่นเองดังนั้นการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปกป้องเราให้พ้นจากความชั่วร้ายในโลกนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปแลกกับโลกหน้าหรือการที่เราจะปกป้องเราให้พ้นจากความชั่วร้ายในโลกหน้า ไม่จำเป็นจะต้องแลกกับความเจ็บปวดในโลกนี้หลายคนจะเข้าใจผิดในเรื่องนี้ดุอาบทนี้จึงเป็นดุอาที่อิมแพคมากส่งผลกระทบกับชีวิตของเราอย่างมากถ้าเราดุอาพร้อมเข้าใจความหมายและดูอาพร้อมกับนำเอาเนื้อหาของดุอาบทนี้มาปฏิบัติมันจะส่งผลแน่นอนครั้งหนึ่งในส่วนที่3ที่ผมอยากจะเล่าให้กับทุกคนได้ ฟังก็คือ ครั้งหนึ่งบรรดา สหายของท่านอานัสอิบนุมาลิกท่านอานัสอิบนุมาลิกเนี่ยเป็นซอฮาบะห์คนหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ใกล้ชิดกับท่านนบีแล้วก็มีความรู้เป็นอย่างมากซอฮาบะห์หรือว่าสหายของท่านอานัสเนี่ยก็เลยบอกกับท่านอานัสบอกว่าท่านเนี่ยได้โปรดดุอาให้กับพวกเราด้วยเถิด นะฮะอานัสก็เลยดุอาบทที่ว่า อัลลอฮุมะร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกีนาอะซาบะนนาร์ดูอาบทนี้ และสักพักหนึ่ง สหายของท่านอานัสเนี่ยก็เลยบอกว่าท่านได้โปรดเพิ่มเติมดูอาให้กับพวกเราหน่อยเถอะมันก็ดูอาบทนี้เนี่ยยังไม่พออยากจะขอดูอาบทอื่นเพิ่มเติมท่านอานัสก็ขอดูอาบทนี้เนี่ยซ้ำเป็นครั้งที่สองแล้วเขาก็ขออีกสักพักหนึ่งเขาก็ขออีกอานัสอิบนุมาลิกเนี่ยก็เลยบอกว่าพวกท่านจะเอาอะไรอีกมากไปกว่านี้หะดีษนี้เนี่ยนะฮะเป็นหะดีษที่ หะดีษซอฮีฮ์ นะครับนะฮะอยู่ในซอฮีฮ์อิบนุฮิบบานอานัสก็บอกว่าพวกท่านต้องการอะไรมากกว่านี้อีกหรือฉันขอให้พวกท่านได้รับความดีงามของโลกนี้และโลกหน้าทั้งหมดแล้ว นะฮะแล้วก็ท่านก็ยังบอกอานัสก็เลยบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมักจะขอดุอาบทนี้เนี่ยบ่อยครั้งหมายถึงว่ามันเป็นดุอาครอบจักรวาลแล้ว ถ้าเราขอและเข้าใจความหมายเป็นอย่างดีมันคือความดีงามใดๆก็ตามในภาษาอาหรับเนี่ยฮัสนะก็คือความดีงามใดๆ ในโลกนี้ฮัสนะอีกอันนึงคือความดีงามใดๆในโลกนี้หมายถึงว่าทุกความดีงาม และก็มาจบท้ายของดุอาด้วยกับการให้อัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองเราให้พ้นจากไฟนรกนั้นดุอาบทนี้เรากล่าวให้บ่อยๆโดยเฉพาะคนที่ทำฮัจญ์และอุมเราะห์นะให้กล่าวบ่อยๆเพราะอัลลอฮ์กล่าวอายะห์ดังกล่าวเนี่ยในซูเราะห์ ในอายะห์ที่201ของซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์พูดถึงคนทำฮัจญ์และคนทำอุมเราะห์เนี่ยเป็นการเฉพาะโดยเฉพาะขณะกำลังตะวาฟในโค้งสุดท้ายระหว่างมุมรุกนุยามานีกับมุมหินดำเนี่ยให้กล่าวดุอาบทนี้ให้มากใครที่ไปทำอุมเราะห์ในช่วงเวลานี้หรือแม้แต่ไม่ได้ไปทำอุมเราะห์หรือคนที่ไปทำฮัจญ์ในปีนี้เนี่ยควรที่จะดุอาบทนี้เนี่ยให้มากและใครต้องการจะศึกษาเพิ่มเติมนะ ในหนังสือดุอามุสตะญาบฉบับใคร่ครวญก็ระบุดุอาบทนี้เอาไว้แล้วก็มีความหมายหนังสือเล่มนี้พิเศษนะครับมีตัวบทที่เป็นภาษาอาหรับพร้อมกับความหมายภาษาไทยที่แยกสีแยกคำ นะฮะแล้วก็คำอ่านเนี่ยก็เป็น มีคำอ่านให้ด้วยนะฮะเพื่อเราจะได้รู้ความหมายแล้วก็บอกที่มาของดุอาว่าดุอาบทนี้มาจากใครแล้วก็อัลเลาะห์ตอบรับดุอาเนี่ยเป็นอย่างไรพร้อมกับบทเรียนที่ได้อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับดังนั้นใครต้องการหนังสือเล่มนี้เนี่ยราคารวมส่ง 1,000 บาทพอดีนะแล้วก็อีกเล่มหนึ่งสู่เป้าหมายแห่งการทำฮัจญ์จะบอกวิธีการและก็ จิตวิญญาณแห่งการทำฮัจญ์มินมะกอซิรินฮัจญ์อันนี้อาจารย์ผมเป็นคนเขียนเองนะครับแล้วผมแปลมาเล่มนี้เนี่ยผมเรียบเรียงเองดูอาเนี่ย160 บทด้วยกันถ้าพี่น้องสนใจแพ็คคู่นะคนที่ไปทำฮัจญ์และอุมเราะห์เนี่ยหนังสือเล่มนี้300 บาท รวมกันเนี่ยก็คือ 1,300 บาทพิเศษคนที่รับชมคลิปนี้นะ พี่น้อง10ท่านแรกถ้าสนใจพี่น้อง CF เหลือเพียง1190ถ้าใครสนใจพี่น้อง CF 1190ก็จะได้รับ2เล่มนี้ไปศึกษาเอาไปใช้ในการทำฮัจญ์และอุมเราะห์ของท่านโดยเฉพาะคนที่กำลังจะทำฮัจญ์ในช่วงเวลานี้ก็ถ้าสนใจเล่มเดียวดูอามุสยาบฉบับใคร่ครวญนะก็พิมพ์ CF 1000 ถ้า2เล่มก็1190อันนี้ก็ลดจาก 1,300 เหลือ 1190ถ้าสนใจพี่น้อง CF มาได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์